นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคะตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จะตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคะตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จะตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ อิติปารามิตา ติงสา อิติสัพพัญญะ มาคะตา อิติโพธิ มุนุปปัตโต อิติปิโส จะตมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทาหมู่เมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ